ธรรมดาให้ห้าดราม่าให้สิบเรื่องเล็กน้อยก็พลอยเป็นเรื่องใหญ่ได้ ผลพวงความคิดต่างที่อาจไม่มีถูกไม่มีผิด พาสถิติการโพสต์ที่นับเป็นประเด็นเสียงแตกในไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มากถึง เจ็ดแสนหกหมื่น ข้อความ คนมีส่วนร่วมทะลุ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้าน engagement แซงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กว่า หนึ่ง ล้าน engagement ใน แปด หัวข้อเด่น ได้แก่สิทธิส่วนบุคคล ความเชื่อ ปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม เพศ เชื้อชาติ สิทธิมนุษยชน คุณค่าชีวิต และความแตกต่างทางความคิดของเจเนเรชัน
ย้อนไปเมื่อเราเป็นเด็กนะคะ พอคุณครูถามในชั้นเรียนว่ามีใครอยากจะพูดหรือว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรไหม ส่วนใหญ่นักเรียนหลายๆคนก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตามองฟ้ามองเพดานเก็บมือเก็บไม้กันหมดอะค่ะ แต่ว่ายุคนี้ค่ะเราเข้าสู่สังคมออนไลน์นะคะ เราเห็นประโยคที่ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่แสดงผ่านช่อง status บนแพลตฟอร์มต่างๆ หลายคนไม่รีรอนะคะที่จะโพสต์บางสิ่งบางอย่างลงไป ตามความรู้สึกที่ว่านี่คือพื้นที่เสรีค่ะที่ใครจะโพสต์ใครจะทำอะไรก็ได้ สังคมออนไลน์ในปัจจุบันนะคะ จึงกลายเป็นสังคมอุดมความเห็นค่ะ ที่มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่สารพัดอาชีพ แสดงความคิดเห็นต่อสารพัดเรื่องราวบนนั้นนะคะ
ถูกวิจารณ์แรงทำคอนเทนต์ไม่สร้างสรรค์ หลังติ๊กต็อกเกอร์สายแหวกแนวชื่อดัง โพสต์คลิปลงไปนอนดิ้นบนพื้นสาธารณะประเทศญี่ปุ่น ขณะที่เจ้าตัวและแฟนคลับบางส่วนโต้กลับ ว่าเป็นเพียงท่านอนที่บ่งบอกถึงความสุขแบบเด็กๆ แสดงจุดยืนในตัวตน หรือแม้กระทั่งปมอินฟลูเซเลบสี่ขาชิวาว่าคิ้วโก่งจากเพจดังแต่งตัวเทียบชั้นลิซ่าทำถึงจนดราม่าซัดเกาะกระแสไม่ถูกกาลเทศะสะท้อนลักษณะสังคมไทยเป็นสังคมร่วมหรือ Collective Society รู้สึกดีที่ได้มีส่วนสำคัญ และพร้อมแสดงพลังร่วมเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สอดคล้องต่อการยอมรับของสังคมโดยรวม หลายครั้งความคิดเห็นบนเครือข่ายออนไลน์นำมาสู่การแก้ปัญหาให้เข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น บางครั้งจุดประกายให้เกิดการสร้างสิ่งใหม่ที่เป็นประโยชน์ หากอีกด้านหลายข้อความกลับเป็นการสร้างดราม่าท้าทาย ปลุกปั่นความขัดแย้ง ประจานด้วยความโกรธ บางก็ร่วมใส่สีตีไข่ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนกดปุ่มแชร์ต่อ แม้ไม่ทราบข้อเท็จจริง มุมมองจากฝนมอนสเตอร์ฝน ครีเอทีฟผู้คร่ำหวอดเบื้องหลังรายการออนไลน์ร่วม สิบ ปีบอกไม่ได้ ว่าคอนเทนต์แบบไหนการันตีไร้ดราม่า เพราะความพอดีคนเราไม่เท่ากัน และหลายครั้งคำว่าดราม่าก็เกิดขึ้นในลักษณะตัวใครตัวมันเป็นหลัก จึงไม่มีสูตรตายตัวในสมรภูมิครีเอเตอร์ เปอร์เซ็นต์ปลอดภัยจึงมาจากการเรียนรู้ถอดรหัสบทเรียนก่อนหน้า
เราไม่มีวันรู้หรอกว่าอะไรที่เราทำมันจะก่อให้เกิดดราม่าถูกปะจนกว่ามันจะดราม่าบางเรื่องอ่ะเราก็ไม่ได้มีฟิลเตอร์กรองได้หรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ทุกอย่างอ่ะมันก็ถูก prove มาหมดแล้วว่าถ้าทำอันเนี้ยมึงจะโดนดราม่าแน่ๆเช่นคุยเรื่องศาสนาคุยเรื่องการเมืองที่มัน deep เกินไปหรือว่าคุยเรื่องอะไรที่มันแบบว่าสองแง่สองง่ามหรือคุยเรื่องบูลลี่แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังไม่ได้เพียงพอว่าถ้าวันวันหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะโดนดราม่าเพราะฉะนั้น creator อ่ะมันมันมันคือการเสี่ยงมันคือการที่ต้องระวังตัวเองกันเยอะๆเรามั่นใจว่า creator ส่วนใหญ่ที่เป็น creator ที่ดีนะที่เป็น creator สายครีเอทีฟหรือใดๆก็ตามอะไรเงี้ยก็จะหลีกเลี่ยงพวกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่จะไม่ได้ไปพาดพิงถึงวงการบันเทิงทำเพื่อสื่อบันเทิง entertainment ก็อยากให้ทุกคน entertain เนาะอย่าไปถ่มถุยอะไรกันมากอะไรเงี้ยมันจะไม่ entertain ละ
ดราม่ายังคงอยู่คู่คนไทยไปอีกนาน หากจะเปลี่ยนรูปแบบไปตามปัจจัยเชิงสังคม วัฒนธรรมและการก้าวกระโดดของเทคโนโลยี พื้นที่ออนไลน์คงไม่ใช่พื้นที่ส่วนบุคคลตามใจนึก หรือพื้นที่แห่งความเสรีที่ใครจะทำอะไรก็ได้ โดยปราศจากความรับผิดชอบ ไม่ว่าจะผู้สร้างหรือผู้เสพคอนเทนต์ ชวนหยุดคิดสักนิดว่าสิ่งที่กำลังจะกดโพสต์ขึ้นไปบนสังคมดิจิทัลนำมาซึ่งสังคมอุดมความเห็น หรือสังคมอุดมดราม่ากันแน่ ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน